ขยุ่มขยุ่มเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ ผมสั่งขยุ่มมา3ชุดใช่ไหม สั่งขยุ่มมา3ชุด แล้วนี่ก็มีผักของเขานะฮะ จะมีกระเทียมมาให้ โอ้ยังกรอบอยู่เลยอ่ะ นั่งรถมาประมาณ15นาทีมาถึงร้านนี้กรอบกรอบ กรอบ ชิมเปล่าๆก่อน ครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวเที่ยวไปไม่กลับบ้านครับ ครูตั๊ก
ดีค่ะ
จะให้แวะที่ไหนเนี่ยโดสวัสดีครับยัง
ไหว้พระหลวงพ่อทัน
สวัสดีครับ
ไปไหว้พระหลวงพ่อทันใจนะคะเพื่อนๆและ
ใจ
FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
เรา
เราไป
มาแม่สอดเมื่อหลายปีแล้วเนาะ
ใช่ตั้งแต่โดโดอายุ6 ขวบแล้วก็มาอีกทีหนึ่งก็10 ขวบ
ถ้าเรามาเราก็มาไหว้หลวงพ่อ
แล้ว มาไหว้ประจำ
ทันใจที่วัดนี้ตลอดเลยครับ
ไหว้ประจำนะคะเพราะว่าถ้าเรามาเราต้อง
วัดไทยสามัคคี หลวงพ่อทันใจวัดไทยสามัคคีที่แม่สอด
เดี๋ยวไปทำบุญด้วยกันนะคะ
คนเยอะนะรถขับตามเข้ามาก็เยอะ นี่ครับ ไป
เออ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะเราไม่ได้มาเป็น10 ปีแล้วมั้งคุณ ได้ไหม
ใช่ไม่ได้มา10 กว่าปี
เป็น10 ปีแล้ว ตอนมาโดโดตัวนี้เล็กนิดเดียว ก็รู้สึกว่าสวยงามขึ้นฮะ สวยงามขึ้นแล้วก็ดู มีสิ่งปลูกสร้าง เพิ่มมากขึ้น เช่นตอนนั้นพระราหูก็ไม่มีนะ ตอนนั้นมาไม่มีพระราหูเนาะ ครับ ไหว้องค์พระเจดีย์ องค์พระเจดีย์สีทองเหลืองอลามเลยฮะ สวยงามมาก โดโด โดอันนี้เจดีย์อะไร
เจดีย์พุทธสยา
แหมโดโดรู้จัก โดเจดีย์อะไรนะ
จะเรียนอะไรลูก
เจดีย์อะไรนะ
พุทธสยา
ถ่ายรูปหน่อยมาลูกพี่ดองไหม
พูดเหมือนเคยไปเลยโดโด องค์เจดีย์สีทองเหลืองอลามเลยครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญในการเป็นเจ้าภาพถวายโรงทานให้กับวัด
ก็จะเข้าไปกราบหลวงพ่อทันใจกันครับ ในวิหาร ทำบุญ เรียกว่าอะไรตะกร้า
ตะกร้าผลไม้ถวายท่านพ่อมาก
ผลไม้ถวาย
ท่านพ่อทันใจนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆ FC แล้วก็ไปทำบุญด้วยกันนะคะ เอาพี่โดดอกไม้ด้วยลูก
กราบพระเจ้าทันใจเสร็จแล้วให้กราบเจดีย์พุทธคยาด้วยทุกครั้งเสมอ
นะครับ ยกมือไหว้
ขอเชิญร่วมทำบุญในไทยสามัคคี1 ตารางวา 100 บาทขอให้มีอายุวรรณะสุขภละแข็งแรงสมบูรณ์ทุกประการเทอญเจริญพร
แต่ว่า
ไปทานขนมจีนที่โรงทานได้ตามอัธยาศัยนะครับ วันนี้เป็นขนมจีนน้ำหยวกนะ
อันนี้เอาไปเลยใช่ไหม
เก็บได้เลยครับ
คุณอันนี้ไป ทำบุญ ไก่ทอดพันไก่ ซื้อที่ดิน ทางวัดค่ะอนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ
เพื่อนครับไหว้พระ อิ่มบุญกันเรียบร้อยแต่ยังไม่อิ่มท้องฮะ โดหิวหรือยัง
แล้ว
โดจะกินอะไรครับ
ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่งั้นเดี๋ยวเราไปหาข้าวหมกไก่
เนี่ย
ที่แม่สอดนี่เขาก็ดังเรื่องข้าวหมกไก่นะฮะเพื่อนๆมีหลายเจ้าแต่เดี๋ยวลองไปดูซิ ตอนนี้มัน บ่ายโมงแล้ว เขาจะขายหมดกันหรือยังเนี่ย เราไปครับไปดูกันครับขับอยู่ในย่าน มุสลิม ของ แม่สอดนะฮะตอนนี้ ก็ มีหลายร้านฮะ แต่ปรากฏว่า เนี่ยฮะ ร้านมุสลิมก็ถนนเนี่ยถนนที่มีสัญลักษณ์ พระจันทร์เสี้ยวกับดาว ปรากฏว่าปิดหมดฮะสงสัยเขาจะขายในช่วงเช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ งั้น ครูตั๊ก
เอาร้านขนมจีนขยุ่มนี่ไงร้านคุณน้อยไง
ขนมจีนขยุ่มเหรอ
ใช่
นี่ฮะ หมดแม้แต่โรตีโอ่งนี่ก็ ทางขวานี่ก็ปิด งั้นเดี๋ยวติดไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแต่เช้าครับพรุ่งนี้มาแต่เช้า
กินก็ได้ตอนเช้า
พรุ่งนี้มาแต่เช้า ไปงั้นตอนนี้
ร้านขนมจีนขยุ่ม
ครูตั๊กจะกินอะไรขนมจีน
ขนมจีนขยุ่ม
ไปงั้นไปดูร้านขนมจีนฮะ นี่อันนี้ร้านไก่ทอด สนใจไหม ซื้อไก่ทอดไหม เดี๋ยวกันซื้อไก่ทอดมาถึงย่านนี้แล้วเดี๋ยว ไปซื้อไก่ทอดฮะร้านเขาอยู่ตรงนู้นไก่ทอดหอมมาถึง ตรงนี้เลยครับลมพัดมาทางนี้พอดี นี่ฮะ ก็อยู่ในย่านที่เป็น ชาวมุสลิมของแม่สอด นี่ฮะร้านไก่ทอดชื่อดังอีกร้านหนึ่งของแม่สอดนะ ซารีฟ๊ะห์ ไก่ทอดข้ามถนนดีๆก่อน นี่ครับ อ๋อมีไก่ทอดแล้วก็มี อาหารอิสลามด้วย ไก่ทอดนี่ครับ นี่มาดู อันนี้เหมือนกันทุกชิ้นไหมครับ รสชาติเดียวกันใช่ไหมฮะ
ชาติเดียวกัน
เหมือนกันทุกชิ้นอ๋อแล้วมีส่วนไหนสะโพกเหรอฮะ
สะโพกแล้วก็อกค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นอะไรฮะ
อกติดปีกค่ะ
อกติดปีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ สะโพก อันนี้สะโพกใช่ไหมครับ เอาสะโพกชิ้นหนึ่งครับ แล้วมีข้าวเหนียวไหมฮะ
ข้าวเหนียวมีค่ะ
เอา
กิโลละ60 บาท10 บาท20 บาทได้
ห่อขนาดไหน20 บาทแค่ไหนฮะ
เนี่ยลองดู
ร้อนๆเลยใช่ไหมฮะ อุ้ย นี่ <laughs> โอ้พอแล้วพอแล้ว ทานสองคน
จ้ะ
โอเคเป็นเท่าไหร่ครับ
120จ้า
จ้าเดี๋ยวเก็บจ่ายตังค์ให้ก่อนร้านเขาก็สามารถนั่งรับประทานได้นะฮะนี่ครับ บรรยากาศแบบนี้เลย แต่ครูตั๊กอยากกินขนมจีนแล้วจะซื้อไปครับเดี๋ยวไป หาที่นั่งกิน <laughs> ขอบคุณครับ นี่ครับร้าน ซารีฟ๊ะห์ไก่ทอด นี่สัญลักษณ์เขาเป็นอย่างนี้ นี่ครับ อยู่ถนนอะไรไม่ทราบอะก็ถนนที่มี สัญลักษณ์ของชาว มุสลิม นี่ครับไปครับขึ้นรถ พาคุณตั๊กไปกินขนมจีนกันครับ
992 ทางด้านซ้าย ไปยังถนนประสาทวิถี
มาถึงแล้วครับขนมจีนขยุ้มแห่งแม่สอดร้านเก่าแก่ เราเคยมาตั้งแต่ถนนตรงนี้เป็นถนนแค่ ฝั่งเดียวอ่ะ ฝั่งนู้นยังไม่มีอะฮะ นี่ฮะ อ๋อแต่ที่จริงเขาก็เข้าไปจอดข้างในได้เนาะ ขนมจีนขยุ้มร้านคุณน้อยฮะ เป็นขนมจีนชื่อดังของที่นี่ มาถึงแล้วอ๋อบริการ เช็ดโต๊ะอะไรให้เป็นอย่างดี นี่ครับ ย้อนอดีตรำลึกนะ <laughs> เคยมาเมื่อหลายปีแล้วเมื่อตอนที่คนนี้ตัวเล็กๆ
ตรงนี้ก็20 กว่าปีแล้วค่ะ
<laughs> ร้านนี้เปิดมา20 กว่าปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ว่า ตอนนั้นมาถนนข้างหน้านี่ยังเล็กๆอยู่เลย
อืม
นี่ครับมา ครูตั๊กไม่ต้องเผื่อนะ ลองถามโดโด้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะชิมอันนี้ฮะ อ่า
มีข้าวกะทิผัดน้ำเงี้ยวน้ำพริกค่ะ
สั่งมาเลยสั่งมาชิมเลย
พี่โดโดจะเอาผัดไทยวุ้นเส้นไหมลูก พี่โดโดเอาไหม ค่ะ เอาผัดวุ้นเส้นผัดไทยห่อไข่
ครับ อืม
ผัดไทยหนึ่งจานนะคะแล้วก็ขนมจีนสั่งมา
ค่ะ ค่ะ
อ่า
สามที่นะคะ
แล้วมีเครื่องดื่มอะไรบ้างครับ
ต้นหลัง
มีน้ำอะไรทานบ้าง
มีแค่น้ำ อัดลมค่ะ
อ๋อโซดามีไหมโซดาเย็นไม่มี
โซดาไม่มีค่ะ
งั้นกินน้ำเปล่าดีกว่า
เราไปล้างมือ
ครับล้างมือ เมนูเขาก็ ขนมจีนขยุ้มคุณน้อย อ่าเขามาเป็นเซตเลยครับแล้วนอกจากนั้น เนี่ยมีน้ำเงี้ยวน้ำยาป่าน้ำยากะทิน้ำพริก แล้วก็มีส้มตำมีอาหารตามสั่งมีหมด เดี๋ยวมาดูหน้าตาของ ขนมจีนที่เป็นเซตของเขามากันมาดีกว่า เมื่อก่อนมาแล้วก็มากันหลายคันถนนก็ยังเงียบๆแถวนี้ก็ยังดูเป็นต่างจังหวัดอยู่เลยครับ แต่ตอนนี้ก็คึกคัก คึกคัก เป็นในเมืองมากขึ้นเมื่อก่อนเหมือนกับอยู่นอกเมืองนี่ขยุ่มขยุ่มเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ ผมสั่งขยุ่มมา3ชุดใช่ไหม
เรียนไหม
สั่งขยุ่มมา3ชุด แล้วนี่ก็มีผักของเขานะฮะ จะมีกระเทียมมาให้ แล้วก็มี มาเรียบร้อย แล้วก็แยกเป็น เป็นถ้วยๆมาให้ชิมได้ชิมหลายๆรสหลายชาติอันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่แหละค่ะ
น้ำยาป่า
ค่ะ
น้ำเงี้ยวจำได้น้ำเงี้ยว
น้ำยากะทิน้ำพริก
น้ำยากะทิและอันนี้น้ำพริกขนมจีนน้ำพริก ครูตั๊ก แจกจาน
โดโด
แจกจาน นี่ ขนมจีน
ก็กินผัดไทย
มาเลยครับ
ไข่วุ้นเส้นก็ได้
แล้วก็สั่งผัดไทยให้โดโด้ใช่ไหม
พี่โดชอบกินผัดไทย
ครับ เดี๋ยวจะ กินไก่เดี๋ยวผมไปล้างมือก่อนนะ ของพี่โดโด้มาแล้วเหรอ
อืม
ผัดไทยห่อไข่ นี่ครับมาพร้อมผัก เอาเครื่องปรุงผัดไทยคุณแม่ปรุงให้โดโด้เลย นี่ฮะ คุณแม่ปรุงให้พี่โดโด้ยัง
พี่โด
นี่ครับ
ไข่นะ
แต่เดี๋ยวผมจะเอาไก่ขออนุญาตเขาแล้วฮะ เอาไก่ ร้านดังของแม่สอด มาชิม ตอนนี้ให้ครูตั๊กเขารับประทาน ขนมจีนขยุ้ม ร้านคุณน้อย อย่างเต็มที่ ก็ลมพัดเย็นสบายดีนะฮะเมื่อคืนฝนตกนะคุณเนาะ ช่วงนี้ แม่สอดฝนตกฮะ
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
อ๋อของโดโด้เป็นวุ้นเส้นเหรอ
อืมวุ้นเส้นผัดไทย
ผัดไทยวุ้นเส้น บีบมะนาวยังโดบีบมะนาวเองนะ
ใส่ลูกมะนาว แต่ล้างมือแล้วนะคะ
เอาที่พี่โดโด้ถนัดก่อน นี่อันนี้ให้ครูตั๊กกินอย่างเต็มที่เลย อันนี้อะไรน้ำยา ครูตั๊กจัดทีเดียว3ขยุ่มฮะ
มาตั้งแต่โดโด้ยังตัวเล็กๆเลย
ตัวเล็ก
6 ขวบ 7 ขวบ
ๆเอาสั่งส้มตำด้วยเหรอ อันนี้ตำอะไรเอ่ย
ตำปูปลาร้า
ปูปลาร้าปูปลาร้าปูปลาร้า ขาดไม่ได้ครับ ได้บอกเวอร์ชั่นของคุณหรือยัง เวอร์ชั่นความเผ็ด เพื่อนๆมาลุ้นกันฮะครูตั๊กจะกินได้กินไม่ได้ <laughs> เรามาลุ้นกันครับ
บอกว่าใส่พริกแค่2 เม็ดพอ มันแซ่บ
ปรุงให้พี่โดโด้อร่อยอร่อยนะ เสร็จแล้ววิธีกินก็ กินเป็นคำๆไปใช่ไหม หยิบผัก นี่ครูตั๊กชิมอะไร น้ำยากะทิเหรอ ครูตั๊กชิมน้ำยากะทิ
นี่กิน
ข้นไหม
ข้นไปแล้วกินน้ำยาป่า
เมื่อกี้คำแรกกะทิไปแล้วตอนนี้น้ำยาป่า
น้ำยาป่าก็อร่อย
อร่อยไหม
นัว
เป็นไงผัดไทยวุ้นเส้นพี่โด สงสัยจะอร่อย คำนี้จะกินอะไร
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวโอ้ดูน้ำเงี้ยวเนี่ย ดูซิน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวเหมือนเชียงรายไหม สุดท้ายที่คุณตั๊กชิมมาคือที่เชียงรายใช่ไหม วันนี้มากินน้ำเงี้ยว ที่ตากที่แม่สอดบ้าง
อร่อย น้ำเงี้ยวต้องใส่เนี่ย
น้ำเงี้ยวต้องโรยกระเทียมมีพริกแห้งนะ ไม่เอาเผ็ด
น้ำเงี้ยวก็อร่อย อันนี้อะไรเนี่ยปลาร้า
อันนี้เรากินกันอย่างสบายๆฮะมาเที่ยวแล้วกินแบบนี้ก็จะ
คนน้อย
ใช้เวลาในการกินทีละคำ ได้เรื่อยๆมันก็จะอร่อยอร่อยฮะแต่ถ้ากินอยู่ในวันทำงานในอะไรเนี่ยก็มีเวลาจำกัด ก็จะละเลียดละเลมรับประทานอย่างนี้ไม่ค่อยได้ อย่างนี้ก็น่าจะรู้สึกอร่อยกับบรรยากาศด้วยเนาะ ไม่ร้อนเนาะลมพัดเย็นสบาย แดดออกตอนนี้ นี่น้ำพริกน้ำพริก
พริก
น้ำพริก คุณตั๊กรู้ว่าผมชอบกินน้ำพริก ไม่แต่เดี๋ยวผมจะชิมอันนี้นี่ครับ ขออนุญาตเขาละ ว่าเดี๋ยวขออนุญาตชิมไก่ นี่ฮะเขาชิ้นใหญ่มากเลยเพื่อนๆ20 บาท โอ้ย ร้อนด้วย ร้อนจับไม่ได้เลย เอามาครับ เอาตรงไหนมาชิมดีเอาตรงนี้ดีกว่า กรอบกรอบนุ่มเลย นี่ กรอบมากๆ นี่ฮะข้าวเหนียวมาวางไว้ ผัดไทยอร่อยไหมอร่อยพี่โด เผลอแป๊บเดียวหันกล้องไปแป๊บเดียวเกลี้ยงเลยครับขออนุญาตเขาเอากระเทียมที่อยู่ตรงนี้ไปใส่ตรงนี้ไว้เอามาใส่น้ำจิ้ม นี่โอ้ยยังกรอบอยู่เลยอ่ะ นั่งรถมาประมาณ15 นาทีมาถึงร้านนี้กรอบกรอบ จะเรียกว่าไก่ย่างหาดใหญ่เปล่าเนาะ
ไก่ย่างอิสลามนะ
ไก่ย่างอิสลามของแม่สอด กรอบ ชิมเปล่าๆก่อน กรอบสุดๆอ่ะ สูตรนี้ ข้าวเหนียว เปล่าๆเลย สุดยอด จิ้มน้ำจิ้มหน่อย อร่อยอร่อยจริง น้ำจิ้มหวานละมุนละไม เหมือนกับเขาปั่นเครื่องอะไรละเอียด ละเอียดอย่างนี้เลย
พี่โดไก่ทอดมากินก็ได้เลยไปอยู่ อ่าไง
ข้าวเหนียวกลับไหม ไหม
เอาไหม เอาอ่ะ
เอาน่องไป ข้าวเหนียวไหม เอาไหมไม่เอานะ พี่โดไม่เอาข้าวเหนียวเอาแต่ไก่ ตั้งกล้องรับประทานกันดีกว่าครับพอดีเลยครูตั๊กสั่งส้มตำมา คุณน้องก็พร้อมกันเป็นนัก
ได้
เลยต้องพร้อม โด ดูครับ ก็อีก ครับ ตัวเอาอีกเลยอันนี้ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่นะ ไก่เนี่ยข้าวเหนียว20 บาท ไก่ ทั้งหมดไก่2 ชิ้นข้าวเหนียวถุงหนึ่ง120คุณชิ้น น้ำจิ้มมีอีก ยังไม่ต้องเก็บเนาะ ชิ้นเดียวทำไม
ส้มตำอร่อย
กินสบายครับไม่ร้อน
ลมเย็นสบาย
เขาข้าวเหนียวอร่อยด้วย ข้าวเหนียวก็เนี่ย ไม่แฉะกำลังดีเลย
ข้าวเหนียวต่างจังหวัด
แล้วก็ถูก
ครูตั๊กไม่ยอมกินขนมจีนน้ำพริกนะ เขาสีสวยดีนะเนี่ย สีสวยแต่สีส้มใช่ แล้วจะกินกับเหมือดอะไรล่ะ เอามะระมาฮะมีขมๆหน่อย มะระ อันนี้อะไรคุณ
ไอ้กะหล่ำปีลวก
กะหล่ำปีลวก ไม่เอาเอานี่ดีกว่า
กะหล่ำไอ้หัวปลี
มาจากผัดไทยโดโด้นะ เลยครับ นี่หัวปลีใส่หัวปลีใส่ เนี่ย นะครับเขามีพริกให้ อุ้ย พอแล้ว พริกให้ครับ อันนี้เสริมเข้าไปหน่อย พริก หวานกำลังดีนะน้ำพริกเขา ไม่หวานมาก แล้วก็กินกับพริกทอดหอมๆ อร่อย อิ่มอร่อยกันเป็นที่เรียบร้อยครับทั้งกินไก่ทั้งกินขนมจีนเมื่อกี้เท่าไหร่ครูตั๊ก
230 บาทค่ะ
230ขนมจีนผัดไทยอะเนาะ แล้วก็ไก่ 120 บาท ก็มาอยู่แม่สอดนี่ก็อะไรๆก็ไม่ค่อยแพงครับ งั้นเพื่อนๆครับ ถ้าชอบ ฝากกด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้เราดูพาได้หน่อยนะครับ
โดเขาไปดูกระจก
ค่ะบายสวัสดีค่ะ
โอ้บ๊ายบาย